I'll never back down. I get up, up, up when I'm bleeding, barely breathing. I'll never back down.
<laughs> เสียงไก่เอ็กโค
เอ๊ะ ผ่านทำพ่อ
น้ำกูก็ลดให้
เฮ้ยพ่อมึงส่งจดหมายมา เอานี่ไอ้นี่มันวิสาส่งจดหมายมา
พ่อไงพ่อมึง
<laughs> กูเก็บเข้าที่แล้ว
โอเค
เคเฮียอะไร
เดี๋ยวกูจัดบ้านใหม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยชอบไปไหนไม่บอกกันไงกูก็อโลนอยู่ตรงเนี้ยเออได้
ทีวีเดี๋ยวมันต้องอยู่ตรงนี้มันนอนดูได้
เอ้ย ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
ไอ้เฮียมึงจะย้ายไอ้ นี่ปล่องไฟกูทำเฮียอะไร
ย้ายย้ายต้องย้าย
ไอ้วันนี้ไม่มีงานเนี่ย
ใช่
แล้วมึงจะขุดทำไมวิเชียน
อ่ะ
ไอ้เฮียตอนหน้าต่อตากูเลย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ไอ้ข้าวเราลองขุดพร้อมกันดิมันจะเหมือนแร่เปล่าวะ
เฮ้ย
น่าสนใจ
หนึ่งสอง เอา
เอาใหม่
มาลงไปลงไป
มามาหนึ่งสองสาม
มึงกุดเร็วอ่ะ เอา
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 หนึ่ง สอง
หนึ่งสองแล้ว
เอ้ยมือ
เอา
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เฮ้ย
อุ้ยได้ได้ได้ ได้ได้ มึงมึงขุดกันเดี๋ยวกูให้สัญญาณเขียนป่ะนะ
วิฉลาดจริง
อ่าอ่าอ่า
เอา หนึ่งสองสาม เออ
ไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะ
เออวางไว้ดิวางไว้ดิวางไว้ดิ
เอาเลยนับนับ
หนึ่งสองสาม อ่ะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา มึง
มันพลาดมันพลาด
อ่ะหนึ่งสองสาม เอากูก็ได้มา วางเลยวางวาง
เอาเอาอีกสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่ง
อ่ะอ่ะ หนึ่งสองสาม
โอ้โหกล้องสัตว์
เออเฮ้ยเอ็กซ์เฟสติวัลเฮ้ยไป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 
วางไว้ที่บ้านวะ
ไปก็ไม่ได้ทำเหี้ยเลย
เทศกาลไข่ไปเถอะ
ดูนะทำไมมึงไม่สูงสิงกับคนอื่นวะมึงอยู่บ้านแยกทำไม
กูกู อารมณ์
อาโลน
อารมณ์
แต่คนไม่ชอบสูงสิงกับคนอื่น
กูเนี่ยไม่สูงสิงกับใครเลยอยู่แต่สวนกลายเป็นเศษหญ้า
จนผมแม่งเหมือนย่าแล้วเนี่ย
โชควันดิโอ
อันนี้มีเอ้ยมีสตรอเบอรี่ให้ซื้อเนี่ยต้องซื้อ
จริงเหรอ แต่มันแพงไหม
ตังค์จะหมดเอา
ให้กูซื้อพุชบันนี่ดีกว่ามาประดับบ้าน
ร้อยหนึ่ง
บ้าบอ
ก็เฮียแล้ว
เอ้ยมันมีรอฟลามิงโก้ถูกกว่า
กูอยากได้ฟลามิงโก้
เออซื้อเลย
ไอ้ข้าวได้โปรด
ไม่เอา
กูซื้อมาเจ็ดอันไหม
ไอ้ข้าวอยากได้ฟลามิงโก้ ได้โปรด
ข้าวซื้อมาซีเนี่ย
ข้าวอยากได้จริงๆเว้ย ได้โปรดกูอยากได้ฟลามิงโก้
เออให้มันไปให้มันไป
มากูซื้อฟลามิงโก้ละแล้วที่เหลือสตรอเบอรี่หมดเลยนะ
เฮ้ยมึงซื้อจริงเหรอ
อ่าเอาเลย
เออฟลามิงโก้กูซื้อให้แล้วเนี่ย
ซื้อจริงเหรอ เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
สุดยอดไปเลย นี่มึงดูกู
ถลุงเงิน
กูเนี่ยนักถลุงเงิน
นี่
เฮ้ยไม่ กอด
เฮ้ยมึงเว้ยอะไรบังกู
เฮ้ยทำไมมันเด่นวะเฮ้ย
นี่ดูแฟนกู
เฮ้ยมายืนเลยตรงนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ย
แฟนกู
มึงใครเนี่ย
แฟนกูเองเนี่ยแหละ
อ๋อเสื้อเขียว
เฮ้ย
เฮ้ยไปไปไปคุยกับไอ้นี่ดิไอ้ลุงตู่
นั่นเหรอ
เลีย
เอ้ยเริ่มเริ่มนี้เริ่มเริ่มนี้ไอ้สัตว์เริ่มเริ่มเริ่มไปจะได้เร็วๆไปจบจบไป
เริ่มอ่ะต้องต้อง
เออ เอาให้ได้
เอาอะไรวะ
ของ
เออเออว่ะมีของนี่หว่า
อ๋อ อันนี้มันต้องช่วยกันเหรอ
แข่งกันหาไข่อ่ะ
แข่งกันเองเลย
ไข่ได้เยอะสุดก็ได้ของ
เราจะแข่งกันทำไมวะเพราะมันก็ได้ของ
เฮ้ย โดนัทมึงดูดิมันไอ้ข้าวยืนข้างอับบีเกล
เพิ่มกันอยู่
เฮ้ย
มันยืนข้างแอบบี้
ต่อย ต่อย
เฮ้ย ทำไมเฮลี่ไปนู่นวะไออะไรวะเนี่ย
ไม่เล่น <laughs> มันมีมีผัวแล้ว
เฮ้ย เขาไอ้นี่ไงเขายังไม่สนิทกับมึงไง
มึงเห็นว่ามีผัวแล้วน่ะ
เออ
ยืน
แย่จริง
แต่ไอ้ขึ้นบิกิน โกฟักกิ้งโกกูจำได้หมดแล้ว
เอ้ยวินเซนต์อย่าขวางทางกู
นี่ตรงนี้หนึ่งอัน
เจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนี้อีกหนึ่งอันนี่
ไม่เหี้ย
นี่อีกหนึ่งอัน
เอ้ยเจอแล้วอีกโอ้โห
กูนี่ฉลาดจริงๆเลยอะ เออว่าจำได้หมดแล้วโทษทีอะน้อง
ข้าวแย่งกู
เออกูจำได้หมดเลยว่ะน้องโทษทีนะ ห้าอันแล้ว
แม่ง
ไอ้ไม่ใช่ โด เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเร็ว
ไอ้เหี้ยไข่มันอยู่บนไข่มันอยู่บนหลังรถบรรทุกลุงตู่จะเข้ายังไงเนี่ย
มันแย่งกันเองเลย แย่ว่ะ
ไอ้บางทีมันมีจุดที่เข้าไปไม่ได้อะ
อาบิเกลดีเพื่อน
รู้ทุกจุดแต่เข้าไปไม่ได้
เฮ้ย
ไม่มีแล้วกูว่ากูว่าหมดละ หมดแล้วกูว่า
มันเข้าไม่ได้อ่ะโถ่
เออมันเข้าไม่ได้เอ้ยกูเจออีกใบหนึ่งแต่ไม่ทัน
โอ้ยเจอโนรุสองใบเลยโถ่
อีกสองใบ
โถเอ้ย
ได้กันกี่ใบ
ปะโถ เก้า
ข้าวไม่แย่งกูเหี้ย
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแย่งตังค์มัน
กูเจอด้วยจะเข้าไม่ได้อะ เข้าไม่ได้ถูกเออ
เดี๋ยวเขาแย่งตังค์มันก็ได้
The winner is
Winner is
เดี๋ยวเดี๋ยว
Abigail
เย้ <laughs> กูชนะ
ได้เลยวะ
ได้หมวกฟางไอ้เหี้ย
เฮ้ยลูฟี่
กูเป็นโซโลเอง
เฮ้ย ลูฟี่หมวกฟาง
กูเนี่ยหัวมอสเนี่ยของจริงเลย
ใส่ใส่โชว์ดิ
อันหนึ่ง
มันได้ทุกคนไหมหรือว่าคนเดียวโถ่
ใส่โชว์ดิ
มาปูปูปูปับ
นี่ลูฟี่หมวกฟาง เปียวเปา
นี่โดนัทกูซื้อมาให้มึงด้วยตัวเนี้ย
สี่
อีมิงโก
ห้าหก้
วางไว้ตรงนี้ดีกว่า
เจ็ด
อ้าววางไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาไปเป็นหุ่นไล่กาแล้วกันเนี่ยไป
เก้า
มิงโก้
โดฟลามิงโก
แก
แก
เจ้าเสือ
เจ้าเสือ
<laughs>
ตายแล้วเถอะ
มาช่วยมาช่วยกันรดน้ำหน่อยดิกูไม่ไหวแล้ว
เจ้าเสือ
เอา
สตรอเบอรี่มันปลูกฤดูนี้เหรอ
ปลูกได้เนี่ย
เออมาปลูกได้
ปลูกปลูกไปอะ
ไอ้เหี้ยโมตัวที่ไหน
<laughs>
มิงโก้แก
ถ้าไม่ได้ก็อด
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูขอยืมมัน ทำได้ป่าวะดูกันดูกัน
เฮ้ยมึงจะไปปั๊มอีกแล้ว
โอ้โหเท่เกิน
<laughs>
ทอง
นึกว่าจะมาปั๊มปะโถ
ไอ้ ไอ้มึงลองปั๊มดิระวังแล้วขุดพร้อมกันดิ
อะ
เชนลองนับดิ
สาม
กวนตีน
เอ้าเอ้าเฮีย เฮียอะไรวะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้กลับบ้านไปละไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูไหวแล้ว
เฮ้ยเอาให้กูด้วยอันนึง
ได้มิงโก้แล้วอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยมาทำพวกนี้
มิงโก้แก
วิเชียนกูไปนอนบ้านเองก็ได้โดนนะกูนอนด้วยไอ้เหี้ย
ล็อกบ้านกูล็อกบ้านแป๊บนึง
ล็อกไว้
เฮ้ยไม่ทันเลย
<laughs>
จะไม่นอนกูจะปล่อยพวกมึงกูจะปล่อยง่วงตาย
เนี่ยแหละ ข้าววิธีสงบสุข
กูจะปล่อยพวกมึงง่วงตาย ได้มิงโก้มาก็พอใจแล้ว
ของกูอ่ะ
จะเดี๋ยวมาปั๊ม
ปั๊มเลยเหรอมึงปั๊มกันเหรอ
ปั๊มสักร้อยตัวไปขายเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยฉลาดไอ้เหี้ย ไม่ขายตัวเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวลองขายดูดิลองขายดูดิ
อ้าวเข้าตัวไอ้ขาวบาซาเฉยทุบดิ
ขาวว่ะ
มา เอาไม่ใช่นับไม่ใช่นับ
หนึ่งสองสาม
เอาเอาเอาสักสามตัวเอ้ยเออเอ้ยเดี๋ยว เออลองลองเอาไปขายตัวหนึ่งก่อนไปตัวหนึ่งก่อน
ไอ้เดี๋ยวเอาให้วิเชียรก่อนอีกตัวหนึ่ง
เริ่ม อ่าดัดหนึ่งสองสาม
เอาไปขาย
เนี่ยมันก็โตในข้าว
บิงโก้
สตรอเบอรี่ก็โตอยู่เนี่ย
ไอ้ขายไม่ออกขายไม่ได้
จริงเหรอโถ่เอ้ยมันรู้แผนเราแล้ว บิงโก้ไปขาย
เอามาวางไว้หน้าบ้านเฮ้ยไปวางไว้หน้าบ้านกล้องด้วยตัวหนึ่ง
รู้แผนแล้วว่าเราจะบิงโก้ไปขาย
เอามามาเยอะแยะเนี่ย เอาไปไว้บ้านกล้องไป
ไม่เอา
ไอ้มึงปั๊มร้อยตัวไปวางรอบบ้านพี่ก้อง
<laughs>
ไม่ให้มันออกมา
เอามิงโก้ล้อมบ้านมันอะ ไม่ว่ายิงยองเลย ทุกคนมีมิงโก้ติดบ้านกันหมดเลยเว้ย
เขาเรียกว่า ของดีประจำตำบล
ไปขุดแร่กันต่อดีกว่าปะพวกเรา
เนี่ยไปเลยไปเฮ้ยมันรีแล้ว
เฮ้ยวันนี้วันเกิดเฮีย
มันรีแล้วมันรีแล้ว
รีแล้วเหรอจำเลย
เฮ้ยมึงอย่าเอาดาฟาดิวไว้ให้เขาเอาอย่างอื่น
อะไรอ่ะ
จริงๆเพชรอะเฮลี่ชอบ
มึงมึงเอาอันนี้มันดิมันมันมันจะบอกเหยียกอะไรไม่รู้
เออ
อยาก
แต่มีคุกกี้อยู่กับตัวป่ะถ้ามีก็เอาไปให้เลย
นี่มึงเอามิงโก้มึงเอามิงโก้
แดกไปแล้ว
<laughs> มึงขอขอไอ้โดนัทดิ
เอาฟามิงโก้ไปให้เหี้ย
โอ้ให้มัน เฮ้ยของแรสี่ร้อยบาทแพงชิบหาย
ไอ้
ซื้อทำไมวะ
มันดับฟาดิวมันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ไงแต่
เท่ากันหมด
ดูไม่พิเศษเลยว่ะ
พิเศษแล้วเนี่ยมีดาวด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ตายสักทีเว้ย
กูชิวจังวะ
ไม่ตายสักทีวะ เฮ้ย ไอ้ข้าวได้ยินเสียงไหม
อะไร
โอ้โหไอ้สัส
โอ้โห
ไปเฮ้ยไอ้เหี้ย
นอนเดี๋ยว
อีกที่ก็ข่าวก็ได้อีกชั้นเดียวเองหกสิบแล้ว
นอนเดี๋ยวไม่อยู่ละ
ข้าวชั้นเดียวเอง
ไอ้เหี้ย
เชื่อมั่นเชื่อมั่นในพลังว่าเยซูไปเลย
กูไม่เชื่ออะไรแล้วกูนอนเดี๋ยว
โอ้ย
ไปเฮ้ยไอ้เหี้ย
fortune teller นี่แบบ โดนซาตานสาป
กูแม่งยิ่งกว่าดวงซวยอีกไอ้สัตว์
เออ
มันยิ่งกว่าซวยเมื่อกี้นั่นขุดจนหินทั้งหมดเท่านะ
ใช่ไหม สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
วันนี้ไม่มีอีกอะ
เดี๋ยว พูดอย่างนี้ไม่ต้องเข้าบ้านเลย
ไม่ใช่ว่ามึงฝังบ้านกูไปแล้วล่ะ
ฝังอะไรไม่เคย
มันอาจจะปั๊มมิงโก้มารอบบ้านมึงก็ได้
ไม่เคยเหี้ย
ล้านตัวเอ้ยนี่ไง
เฮ้ยไอ้
นี่ไงหลักฐานคามือเลย
ตาหน้าตาตาตาหน้าตาตาไอ้เหี้ยฟามิโก้จริงด้วยตอนกูยกไม่ได้โดนแล้วช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยจะตายแล้วโอ้ my god
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูกูไปด้วยกูนอนด้วยไอ้เหี้ยจะตายห่า
เอเนจีหมดเอเนจีหมด
ไอ้เหี้ยตายห่า
เลือดหมด
ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ยวะ ไอ้เหี้ย
เอาไอโก้ช่วยชีวิตว่ะ
ช่วยเหี้ยอะไร
เฮ้ยรู้สึกดีว่ะ
ดีเหี้ย กูเกือบตายมาโดนฟลามิงโก้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โดฟามิงโก้
ไอ้ลูฟี่ใช้เกียร์สี่สิ
เกียร์สี่
เนี่ยแหละไม่ยอมช่วยกูทำงานบ้านเอง
ไอ้ข้าวเอาปั๊มไปเพื่อนคนหน่อย
กูจะเอาอย่างนี้เหี้ยเราจะทำฟาร์มโดฟลามิงโก้ไงไอ้เหี้ย
ปั๊มสิบตัวตัวสิบตัว
อ่ะ
เออทำเยอะๆเลย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เอามึง
เอาอีก
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยทำฟาร์มโดฟลามิงโก้
หนึ่งสองสาม แม่งมาเป็นรถ
แล้วแม่งได้รัวๆด้วยไอ้เหี้ยเอา
หนึ่งสองสาม ดีจังเลยว่ามีธาตุอยู่ด้วยนะหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย
พอละพอละ
เออขอหน่อย
ว่าแล้ว
ขอหน่อยอยู่ไหน
บ้านบ้านไหนบ้านพี่ก้องวะ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เออมึงเสร็จแน่ไอคนที่ขำอ่ะ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว กูรู้ชะตากรรมกูเลยสัส
มีแต่โดฟามิงโก้
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เหี้ยตี
กูไปแล้ว
บิงโก้แก
ทำ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกนะ
ไอ้เหี้ยแม่งทีวีทับ
กูโดนทุกครั้งเลยนะเว้ย
อารมณ์แบบ ทีวีทับตีน ลองเช็คดวงก่อนมันก็จะเป็นคนเมืองไง
เออฟอร์จูนเทลเลอร์ก่อน แม่งเมื่อวานนี้ซาตานมาซาตานเขา วันนี้วันนี้ต้องดีมากๆแน่
ไม่
ๆนี่ไงเขาบอกกูดไม่ได้กูด
มันนี่กูด
วันนี้กูดเลยไปเลยไปเลย
ไม่ได้กูดก็ไปเลย
อยู่
เอ้ยกูจะตายโอ้โหเยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ย